มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับหวย ต่างประเทศฮานอยลาว และวันนี้นะครับนะสำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะให้ ตัวเน้นนะครับสำหรับไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ หลังจากคราวที่แล้วก็ให้ตัวเด่นนะครับไปแล้ว นะหลายคนน่าจะมองเห็นมองออกเนาะ แต่บางคนก็มองไม่ออกนะรู้แต่ว่าตัวเด่นนะครั้งที่แล้วก็บอกว่าล่างคืออะไร เนาะ เหลือบนน่าจะรู้ทีนี้ ก็มาดูกันพี่น้องว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวหาซื้อลอตเตอรี่ให้ ให้ท่านเจอลอตเตอรี่ก็คือล่างนะถ้าบนบ่ได้ตัง เพราะฉะนั้นเอาเอาล่างก่อนนะครับเดี๋ยว ถึงวันออกถึงมันอั้นมันก็ยังเป็นล่างเนาะ มันยังเป็นล่าง มองไม่ออกค่ะฟังปากอยู่บ่ออกเจ้าก็เสียงสวาจังใด ล่าง เจ้าก็อยากไปก่อเบิ่งเนาะคำเว้าแหมล่างซื้อตัวไหนก็ได้ขอให้มีตัวนี้ และเลขมันมีจักโต นะครับตั้งแต่ เดือนไหนล่ะทุกคน <laughs> ที่อาจารย์ให้ไปนะสามงวดเนาะ นะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะหางหวยออกทุกครั้งจะให้ตัวเด่นไปสามตัวคือตัวเด่นทั้งนั้นแหละถ้าคนวินกันมันก็จะถูกเนาะอาจารย์ให้ไปสาม สี่ ห้ามันออกสาม สี่และเก้า ห้า มันมีไหมมันก็ต่อกันถูกไหมและนะอีกครั้งเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้ามันออกอะไรออกเจ็ดเก้าล่าง ล่าสุดเมื่อกี้ หลังหวยออก ให้เจ็ดให้แปด ให้เก้าออกล่าสุดจบๆไปเมื่อกี้ล่างคือ เจ็ดแปดถูกไหมเออ นั่นแหละสามตัวแล้วก็ให้สามตัวก่อนแล้วค่อยมาสรุปสองตัวไหม จึงสี่ไหม <laughs> สมองไหมและเมื่อกี้ให้ ไปสามตัวมีศูนย์ มีสามมีสี่และมาให้สองตัวและปากก็บอกว่าล่างตัวไหน รัฐบาลก็ไล่สดไปแล้วแต่ลงหรือยังถามว่าลงอยู่ในห้องไลน์ นะครับ แต่ในห้องนี้เดี๋ยวก็สิให้นี่แหละไล่สดเดี๋ยวไปทีละอย่างก่อนเอาน้อยลาว เบิ้งไล่สดในชั่วที่สุด นะครับ ของน้อย นะแต่วันนี้จะขอบอกนิดหนึ่งนะครับสำหรับพิเศษ ถ้าพิเศษนะก็คือหกเด้อพี่น้อง เออ อาจารย์เลยเป็นสองหกเก้าเด้อ <laughs> เออนะจริงๆมันจะเป็นสองเก้าหกเออก็มักหกกับเก้าเพราะนั้นเห็นว่ามันจะมีหกในเลขชุดสามตัวมาแฝงติดตลอดเพราะว่า วี ไอ พี กับปกติ เนาะปกติและ วี ไอ พี คือเก้า แต่เมื่อวานมันก็มาสองน้อยแล้วแหละแต่ถ้าเป็นสูตรพิเศษมือนี้ก็คือหกนะ ฟังนะสำหรับคนที่อยากเอาไปเล่น พิเศษกับ วี ไอ พี มันจะมาตัวเดียวกันจับคู่กันที่หกเก้าเก้าหกบอกจังสี่เลยนะบางคนอาจจะบ่เข้าใจไปเล่นฮานอยเฉพาะจิตฮานอยโน่นนี่นั่น ทำว่าเล่นได้หมดแหละแต่มันไม่ชัวร์เพราะมันไม่ใช่สูตรของมันนะครับเพราะนั้นต้องถามถามเจ้าของสูตรนะเพราะนั้นสูตรของอาจารย์ที่ เป็นวันนี้นะเน้นปกติและ วี พี คือเก้านะถ้าพิเศษคือหก เนาะ ลาวพัฒนา เป็นหก เป็นหกศูนย์ศูนย์หกและสามหกหกสามนะวิ่งรูดหก จริงๆมักศูนย์เลยพี่น้องเออก็เลยมาจับใส่หกศูนย์ศูนย์หก แต่ถามว่าความมักมันบ่แม่นสูตรของมันแต่มาไล่มาไล่มาไล่ดูหลักหน่วยของมันแล้ว มันชนที่ศูนย์ ก็เลยมาจับใส่ตัวเด่นเป็นหกศูนย์ ก็เลยสองจิตสองใจอยู่ว่าเฮาสิหลีก บ่อยากหลีกสูตรมันไหม เพราะว่าสูตรมันลบไปแค่งวดเดียว มันหลุดไปแค่งวดเมื่อกี้ก็เลยไม่อยากหลบ ก็เลยเอาเป็น หก ศูนย์ศูนย์หก หรือหกสามสามหก นะวิ่งรูดหก อันนี้คือลาวพัฒนาได้ นะหลังจากหวยออกวันที่สิบหกเนาะวันที่สิบแปด วันจันทร์หรือวันที่ยี่สิบอาจารย์ก็มาให้ตัวเด่นไป ตัวสามหางมีศูนย์มีสามมีสี่และก็มาให้ตัวเด่นไปสองตัวล่าสุดเป็นตัวไหนใคร เดี๋ยวเดี๋ยวสิริเทาความให้และก็บอกว่าล่างตัวไหนอ่ะโอเคแสดงว่าทุกคนจำได้ นะครับครั้งแรกที่ไลฟ์ให้ไปเด่นศูนย์เด่นสามเด่นสี่และมาฟันเป็นตัวเด่นไปประมาณนี้ นะเดี๋ยวสรุปให้เนี่ยแต่คนก็ไม่รู้ว่าปึกเนาะอาจารย์ก็บอกว่ามันวิ่นกันอยู่แล้ว นะครับอาจารย์บอกเฉพาะล่าง นะขันล่างก็คือบ่เกี่ยวกับบนอยู่แล้วอาจารย์ให้ล่างศูนย์และมื้อนี้จะฟันล่างเออวันนี้จะฟันล่างนะครับ แล้วบนเอาไว้ที่หลังอะล่าง ไปตามนี้เลยว่าว่าตรงปึกดอก มันก็อยู่ในศูนย์ในสามในสี่ถูกไหม ถูกไหม เออ นี่แหละนี่คือชุดเน้นเอาจัดเอาพี่น้องนี่ล่างก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวบนเอาไว้ที่หลัง ในวันพุธเดี๋ยวจะให้ชุดใบฟ้าแต่อันนี้สิได้ให้หู แคปไว้เด้อ แต่ในห้องในไลน์บางห้องอาจารย์ยังไม่ให้อาจารย์ให้เฉพาะห้องไลน์ที่มีการซื้อสินค้ากับอาจารย์อยู่สองห้องคือห้องออกก่อนพลังเลขนำโชคด้วยชุดนี้ นะครับเพราะนั้นฟันล่างตัวนี้ล่างก็คือลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง เขียนยัง นะครับอันนี้คือแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันจันทร์ที่ หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ต้องมีตัวนี้นะประมาณนี้ นะ ลอตเตอรี่นะพี่น้องถ้าเป็นบนมันซื้อบ่ได้ตังค์เพราะว่าเคยซื้อบนถูกสามตัวรางวัลที่หนึ่งมันบ่ได้ นี่เห็นบ่ ยศว่าปึกนี่ชุดละห้าใบเลยนะซื้อไปไปก้อนแล้วดิ เออ เห็นเอาลอกการบ้านเอา คือคือไปเห็นล่ะคือมั่ว อ่ะเอาลอกการบ้านนั่น เอาคือมือคือบัง เสร็จละ เอาลอกการบ้าน เออ ลางหนึ่งน้อยมีหลักร้อยดอกพี่น้องมีซอยสองตัว อันนี้ลอกการบ้าน สำหรับผู้ว่ามองออกจริงๆก็มองออกตั้งแต่อาจารย์พูดครั้งแรกนั่นแหละตั้งแต่ตัวเด่นสามตัวแรกตั้งแต่หลังหวยออกนั่นแหละ มันก็อยู่ในตัวมันนี่แหละวินให้อ่ะเออนะครับประมาณนี้ อันนี้ลอกการบ้าน นะก็คือลางเด้อ บัดทีนี้มันก็เหลือบนคือสิมองออกตัวบน บนก็สิมัน บ่ต้องลอกก็ได้ดอกแต่สิมองออกหลักหน่วยกับตัวเดียวกันนี่แหละ เนาะ ลอกการบ้าน มักแนวนี้แหละพวกเจ้ามักลอกการบ้าน อันนี้คือลางเด้อพี่น้องแต่ไปกันบนเขาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็คือลางแล้วก็ไปกันบนเพิ่งได้ก็เป็นลางอยู่แล้วถูกปะ เดี๋ยวไปกันแล้วอันนั้นบน เดี๋ยวอันบนเนี่ยว่าท่านสำคัญเพราะ มันเป็นบน ก็ท่านได้เปิดมังมอนเซเว่นเขาก็สิเปิดแล้วล่ะแต่วันพุธ วันที่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวสิมาให้เต็มของไฟฟ้าบนลางเลยเออ มันคืออาจารย์วาอีหลีล่ะมันคือคือกันเพราะคนทำคนเดียวกันไหมเจ้าของคนทำคนเดียวกันเนาะมันก็คือตัวเพราะนั้นเอาเอาจากใจนี่เอาการบ้านลอกการบ้านลอกข้อสอบไปเลยเอาชั่ว ประมาณนี้นะครับอ่าลอกการบ้าน อาจารย์เล่นยังไงก็ได้จังสันแต่ สีก็ต้องเป็นบน และเมื่อกี้ ลอตเตอรี่ หลักหน่วยของลอตเตอรี่มีอะไรบ้าง เนี่ยขันใส่กึนจักหน่อยมันก็หูหมดแล้ว นอกจากหลักร้อยเท่านั้นที่ไม่รู้ <laughs> เออ มองออกทะลุปูโป้งเนี่ยเนาะมูเจ้าก็เลยมีกึนมีใส่ว่าต้องล่อเลยเห็นแล้ว ชัดเลย เพราะให้หวยไฟฟ้าทุกครั้งเนี่ยหลักหน่วยมันเหมือนกันทุกตัวและตัวเด่นก็ให้เหมือนกันทุกตัวก็เด่นไปสองตัว ไง ถูกไหมใครติดตามกรกาฬสินธุ์มาเนี่ยจะรู้ใจรู้กึนไม่ต้องบอกแค่ คำพูดคำครั้งแรกตั้งแต่ไลฟ์สดแรก หูเลยพี่น้อง ก็ถูกทุกงวดซ้ำ นะถูกทุกงวดด้วยถ้าคนจำคำพูดนะ นะครับไม่ต้องมาดูหรอก <laughs> เสียเวลา อ่าประมาณนี้นะครับ นะ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพุธเดี๋ยวได้ดูเต็มๆนะ ประมาณนี้แหละนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังเจอกันในวันพุธนะครับวันพุธหน้าเด้อ